ยบ่ขึ้นบ่ได้เด้ ฮะ สาวแหล่ผู้ขี้คร้านสินอนอยู่นี่บ่ก็สิขึ้นป้าละเด้ <laughs> สิขึ้นป้าละได้ ขี้ดินติดหูดัง อืมไปอิ่มแล้วโลด เบิ่งหมู่ก็ได้ เฮ็ดหยังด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 ัง บักคำเดียว ดู
หัวคักๆโลดมันได้เงินได้คำได้
อีแหล่ผู้ขี้คร้านนอนลัดทางเลยเนาะ แม่นอีแหล่อยู่บ่ฮะ <laughs> แม่นหั่นล่ะนอนลัดทางเลย ขี้คร้านง่ายเอ้ยกินนี่ก็อุ้ยแล่นพุ่นแล่นผีอืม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  อ๋ออุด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 อาซะนอนซะซะอืม เออ อืมหืมหืมหืม ไม่ยังหามเดียว หืม ได้ยินเสียงอันอีแหล่ข้างบ่ อืมอีแหล่มันมีความสุขก็ได้ผู้นอนให้ลูก อืมอิสาติ หืม อิสาอีแหล่นอนมีคนรู้ นอนคักแต่เดียว สาวแหล่สาวแหล่ นอนคักแท้ อืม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 ตุบก้นคือเด็กน้อยนี่
แย่บ่
พูดแล้ว แหล่ สาวแหล่ผู้อรชาน เวลากินนี่ก็แล่นไปห้างนั้นแล่นมาห้างนี้เลยขานใหญ่เลย นอนก็นอนกลางทางหรือว่าเท่าบุก <laughs> กินอิ่มแล้วก็ได้โอ้ย อืม ตรวจสอบสิ เป็นอย่างไรบ้าง สาวเร เฮ้ยรับระบบแหละ นอนกลางทางรถรู้เพ่งมากบัดนี้รับพร้อมบัดนี้ ทาง พาขึ้นไปงอยขนาดเลยแล่เอ้ยบ่ขึ้นบ่ได้เด้ ฮะ สาวแหล่ผู้ขี้คร้านสินอนอยู่นี่บ่ก็สิขึ้นป่าละเด้ <laughs> สิขึ้นป่าละได้ ขี้ดินติดหูดัง อืมไปยิ้มแล้วโลด เบิ่งหมู่ก็ได้ผู้ง่อยขนาดเลยผู้ เอาเอาแม่หยังก็ตื่นหยังเพิ่นเพิ่นผู้นั้นผู้ <laughs> หมู่มาป่าหยาน <laughs> โอ้ยตึกตึกหล่ำมึงเอ้ย ไปไปขึ้น กกมักมีกกขนุน หวยไข่ก่อนนี่ใหญ่อะเด้ ได้ขี้หมู หยังลูกหรือบ่แหละ ไปขึ้นลูกแล้วก็ได้ ไปเทิงผู้ อืม <laughs> มาให้รู้ไปนี่นะให้รู้ไม่เพื่อนี่นะไปไปขึ้นขึ้น อืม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 ไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น อืมลั่งขึ้นเลยบัดนี้ อู้ผลงานพากันมาดุดคักขนาดเลยเนาะ โอ้ พากันขี่กันเหี่ยวเลยบัดนี้ ก่อนที่จะขึ้นก็ได้ พากันย่างขึ้นแล้วบัดนี้ตะเวนสิตกดินแล้ว พากันขึ้นมาหมดแล้วบ่ เท่าผีเบื่อ
ปีนี้มันมีกบน้อยอยู่
ดังดังดัง ขึ้นขึ้นขึ้นค่ำเลย หมาขี้เหี่ยวแล้วระบบภารกิจบัดนี้ หืม
เพราะว่าคนขึ้นมามันขึ้นมาคนคนบ่ขึ้น
พากันแต่ขึ้นมาหน่อยๆ
คนบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นมา เดินยังเรื่องยังเรื่องอีแล่แต่บ่
เกี่ยวพลสีแล้วพวกบัดนี้ มาทำเดียว อีเจ้าได้มาอีแหล่บ่
อืมอีแล่
อีแหล่มึงนี่มาออดซะออนซอนนะเนาะไอ้แหล่เนาะ
มักนวด มักนวด
โอ้ มืดเข้าแล้วพากันกินเต้กินยอดกระถินเขาบักมุงกระถินลงให้เลย เต็มเทเต็มเทบุฟเฟ่บุฟเฟ่ ขอตีหน่อยขอตีหน่อย อีช็อกโกแลตกับอีไอ้ด่างเหี้ยไปใช่ปะ
นอนอยู่เฮือน
ฮะ
นอนอยู่เฮือน
คือบ่เห็น
ตลาด
เห็น
นอนหมด
โอ้ผูกอยู่หัวบันไดเหรอ เอ้า ไปแล้วบ่ คุณแร่คุณแร่คุณแร่ผู้ชอบประคบประหงม สาวแร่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  โอ้โห มันทำตุงเอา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  มืดแล้ววันนี้ตะเวนตกดินล่ะ